ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสระแก้ว ดอกแก้วบ้านดิน จังหวัดสระแก้ว กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของชาวชุมชนโดยรอบ และเป็นหนึ่งในศูนย์ที่ให้ความรู้เรื่องการทำบ้านดิน ซึ่งกำลังเป็นที่สนใจของคนอยากมีบ้าน บ้านดินที่สร้างจากดิน ฟาง แกลบ น้ำ กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่สำคัญของความอหังการของกลุ่มชน ที่กล้าลุกขึ้นมาสร้าง แนวทางใหม่ของการมีบ้าน ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเป็นบ้านที่มนุษย์ใช้อยู่อาศัยมาแต่ครั้นโบราณ ก่อนที่บ้านดินจะถูกแทนที่ด้วยบ้านไม้ บ้านตึก ซึ่งหมายถึงไม้จากป่าไม้ หินจากภูเขา ทรายจากแม่น้ำ ได้ถูกนำมาเพื่อใช้สร้างบ้าน วันนี้บ้านดินเป็นบ้านทางเลือกใหม่สำหรับคนที่คิดจะมีบ้านที่ประหยัดพลังงาน พอเพียง และเรียบง่าย และพร้อมที่จะคืนกลับสู่ธรรมชาติ
ดินนอกจากทำบ้านที่อยู่อาศัยแล้ว ดินยังก็ทำประโยชน์อย่างอื่นได้คือมาทำเป็น ของใช้นะครับเป็นเครื่องปั้นดินเผาทำถ้วยโถโอชามอะไรต่างๆนอกจากนั้นก็ทำเป็น ของแต่งบ้านแล้วก็ทำเป็นของเล่นนะแก่ทำนกหวีดอะไรเงี้ยให้สำหรับเด็กเล่น ที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือลักษณะของการเอาดินที่มีในธรรมชาติให้ ผู้ที่มาอบรมเนี่ยได้คิดว่าการนำดินที่ต่างๆมาสามารถทำตรงนี้ได้เป็นพื้นฐานก่อน ต่อยอดทำอย่างอื่นก็เป็นเครื่องประดับได้ครับเป็นเครื่องประดับก็เอามาเผาโดยใช้พื้นฐานของการที่ทุกคนได้เรียนปั้นมาแล้ว มาออกแบบแล้วก็ปั้นเป็นเครื่องประดับทำเป็นม่านก็ได้ ร้อยลูกปัดก็ได้อย่างนี้ครับ
เมื่อพวกเขานำดินมาทำให้เกิดประโยชน์ พวกเขาก็คืนกลับประโยชน์สู่ดิน เป็นการตอบแทน ตามหลักคิดเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช โดยการนำต้นกล้วย และส่วนผสมต่างๆ มาหมักให้เป็นน้ำหมักชีวภาพ ก่อนนำไปราดรดบนดิน เพื่อคืนกลับความอุดมสมบูรณ์สู่ดิน เพื่อให้ดินกลับมาเลี้ยงพืช เพื่อส่งมอบเป็นอาหารให้กับชาวชุมชนดอกแก้วบ้านดิน และเหล่าชาวบ้านที่ได้เข้ามาเรียนรู้ในศูนย์แห่งนี้ นี่คือความมหัศจรรย์ของภูมิปัญญาท้องถิ่น และความตั้งใจจริงที่จะยืนบนขาของตัวเอง จากชุมชนหนึ่ง สู่ชุมชนหนึ่ง วันนี้เครือข่ายชุมชนพอเพียงที่เข้มแข็ง ได้หยัดยืนขึ้นจากความรู้ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสระแก้ว ดอกแก้วบ้านดินมอบให้ ขยายไปยังชุมชนรอบข้าง นำความพอเพียงบนแนวทางเรียนรู้ที่จะรักดิน